ถ้าพูดถึงพระราชพิธีในอดีต คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีขั้นตอนสำคัญที่เรียกว่าการถวายรูด ซึ่งถือเป็นหนึ่งในราชพิธีสุดวิจิตรและละเอียดอ่อน ใช้ในการเก็บรักษาพระศพของพระมหากษัตริย์และพระบรมสานุวงศ์ชั้นสูง ให้คงสภาพได้นานพอสำหรับพิธีใหญ่ พิธีถวายรูดคือขั้นตอนสำคัญในการเตรียมพระศพก่อนพระราชพิธีถวายพระเพลิงดำเนินการโดยเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญขั้นสูง จัดเตรียมให้พระสรีระและพระอัฐิแยกออกจากกันอย่างประณีต ส่วนพระสรีระที่ยังคงเหลือจะได้รับการชำระและดูแลตามแบบโบราณ พร้อมใช้เครื่องหอมตามคติความเชื่อ ก่อนที่พระอัฐิจะได้รับความสะอาด และจัดเตรียมอัญเชิญไปบรรจุในพระโกศทองคำต่อไป พระราชพิธีถวายพระเพลิงจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นตามกำหนด ซึ่งอาจใช้เวลาหลายเดือน พิธีถวายรูดนี้ถูกใช้สืบต่อกันมาหลายร้อยปี แต่เมื่อถึงพุทธศักราช 2499 ในงานพระราชพิธีพระบรมศพ สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า นับว่าเป็นครั้งสุดท้ายที่ประเทศไทยได้จัดถวายรูดตามพระราชพิธีดั้งเดิม จากนั้นก็ถูกยกเลิกไปอย่างถาวร เพราะมีเทคโนโลยีการแพทย์ที่ทันสมัย เช่น การฉีดฟอร์มาลีน ที่ช่วยให้การเก็บรักษาพระศพทำได้ โดยไม่ต้องอาศัยวิธีแบบโบราณอีกต่อไป ทุกวันนี้คำว่าถวายรูดจึงเหลือเพียงในบันทึกทางประวัติศาสตร์ เป็นเครื่องยืนยันถึงความประณีต ความศรัทธา และความยิ่งใหญ่ของราชประเพณีไทย ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน และเป็นเรื่องที่หลายคนไม่เคยได้ยินมาก่อน